ไล่บีไล่บีไล่บีตีเสมอสู้กันแบบตามใจตามหันนิน
นี่นะครับไอ้หนุ่มเมืองนนท์ครับ ครับเรียนเชิญได้เลยครับ
วันนี้ป้าจะพาเพื่อนๆไปเก็บตกงานประเพณีแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถนนคนเดินท่าน้ำนนทบุรี ซึ่งวันนี้จัดเป็นวันสุดท้าย วันนี้ก็จะได้รู้แล้วค่ะว่าใครจะเป็นแชมป์ชวนเพื่อนๆชมไปด้วยกันค่ะ
นี่พี่น้องเห็นไหมครับไอ้หนุ่มเสื้อสีเหลืองแขน แดงคาดน้ำเงิน นี่นะครับไอ้หนุ่มเมืองนนท์ครับ ให้เขาได้เป็นผู้
ผู้กองสองก็ยังอยู่อ้าวไปครับ ร่องน้ำแดงไทยเรือสองโอทีสิงห์ตะไหวนาวา ร่องน้ำก็สองสมุทรเทพ อะไรนะ สองสมุทรเทพ
มาดีกว่าต้องอยู่ในร่องน้ำกันร่องน้ำที่ค่อนข้างจะได้เปรียบตัวช่วยร่องน้ำเรือดีสองสองหกไหวไม่ไหว
หรือว่าเสกโลโซ
สีภาคไทยใต้บารมี ทุกทั่วลา จอมราชา แห่งราชวงศ์แต่หนหลัง กรมราชทัณฑ์สืบสานประเพณีดีเด่นดังเอ่ย ไรฟ้าต่างบันดาลองค์ ทรงพระเอ๋ยเจริญ
สวัสดีครับ ดีใจที่ได้มาเจอพี่น้องนนทบุรีนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้พี่ชายผมมาด้วยครับขอเสียงกับพี่ทวีสอดส่องครับ เพื่อนผมก็มาครับณัฐวุฒิใสเกลือครับ ผู้จัดงานวันนี้ครับนายกสมนึกครับพี่สมนึกครับขอเสียงให้ท่านด้วยครับ เรามาโดดกันหน่อยดีไหมครับ ก็ว่าจะชวนเธอไปดูนะ เราก็ต้องใช้ ของสองเรา ไปเรื่องเก่าๆที่ได้ค้างคา ผมก็จะในชีวิต ลูกเป็นตาเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูและให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไป รูปเธอตั้งอยู่หัวนอน และใต้หมอน ก็มีอีกหนึ่งใบ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อยากมีจุดหมาย อยากให้ วัน ของเธอก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วไปให้ถึง กัน เพราะชีวิตมันคือการต่อสู้ ให้รู้ด้วยใจตั้งมั่น ขอบคุณแสงส่องนำความยุติธรรม ให้น้องได้ก้าวต่อไป ขอบคุณพี่มากครับ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ต่อยเจียมที่มาปองเธอ คงไม่เป็นไร นนทบุรี สมมติเราแล้วว่าฝันเป็นจริง ว่าแบบว่าเธอมีใจให้กัน เวลาแท้จริงหัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ ฝันที่อยู่ไกลในใจ แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่ทำจะไปเจอวันที่สวยงามด้วยจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปห่างเงินน้องไปก็มา ขอบคุณมากครับ เอาอีกไหมเอาอีกไหม ขวามือขอเสียงหน่อย ซ้ายมือขอเสียงหน่อย I wanna love you มาบอกเพื่อนว่าเหมือนเดิม ขอเสียงตบมือต้อนรับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องฮะ
วันนี้พี่เสกโลโซกับวงมินบุรีมาแสดงหลายเพลงเลยนะคะ แต่ป้าขอลงคลิปให้ชมเพียงบางส่วนค่ะ หลังจากพี่เสกและทีมงานกลับไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันเรือยาวกันต่อเลยค่ะ
ครับผมทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติเนี่ยไม่รอช้า ยกธงที่ชนะครับให้แก่เรือในร่องน้ำน้ำเงินขอขอบคุณท่านดรสมนึกธนเดชาติและท่านผอปรวีหอยสังที่ปรึกษาท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรีด้วยนะครับผมแต่
หัสดินสามหนึ่งน้ำเงินแม่โขงวารีทอง
เป็นการพายชิงที่สาม เรือยาวห้าสิบห้าฝีพาย
ครับ
เมื่อสายเบียดผายเสียดแต่แลกกันมาก็อยู่กันใจล่องน้ำแดงเทพสนิทผายแดงจะแสงมาแต่ว่าแม่โขงวารีทองไล่บีไล่บีไล่บีตีเสมอจะหนีพ้นหรือไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเดี๋ยวว่ากันต่อกันไปเดี๋ยวว่าต่อกันไปดูที่ว่าเจ้าพัสดินสามหนึ่งเรือนี้จากพิษณุโลกล่องน้ำแดงไม่ธรรมดาเที่ยวนี้แม่โขงวารีทองคนไหนคนนั้นบางอันก่อนเตี้ยเรือนี้ลำนี้ไม่ธรรมดาจากนครปฐมดูสิว่าเที่ยวนี้เรือนี้แม่โขงแม่โขงแม่โขงจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่หรือว่าหัสดินฮึดสู้กันนะฮึดสู้กันมาดูตามสายตาหัสดินหัสดินจะได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางแม่โขงจะตามทันหรือไม่ทัน
ไม่ทันทันไม่ทันลักแท้คือแม่ข้าหลอมลงมาคือแม่โขงเอาแล้วครับดูสิว่าทีมงานสามซ่าสามซ่ามหานครคนไหนคนนั้นป้องกันคนเตี้ยอยู่ล่องน้ำน้ำมันส่วนเทพหัสดินสามหนึ่งเอาแล้วครับทีมงานนครลิงนครลิงพร้อมด้วยตำรวจภูธร
ดังเรือนี้จะตามว่าแม่โขงเอกนาวาจากจังหวัดปัตตานีหรือว่าจังหวัดนครปฐมแล้วก็ทั้งคู่กระโดดเข้าเส้นชัย
งานประเพณีแข่งขันเรือยาว และถนนคนเดินท่าน้ำนนทบุรี จัดขึ้นวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบหก แล้วค่ะ วันนี้คนมาชมเยอะมากเลยนะคะ ชมการแข่งขันเรือเชียร์กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ พร้อมกับมาเดินชมถนนคนเดิน หาของอร่อยๆทานและเล่นเกมสนุกๆ งานนี้จัดปีละครั้งค่ะ ความสนุกสนานในรูปแบบนี้ปีหน้าค่อยพบกันใหม่ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ